ว่าภาพจำเหตุการณ์6 ตุลาของหลายๆคนน่าจะเป็นภาพการถูกแขวนคอที่ สนามหลวงแล้วก็มีภาพคนกำลังใช้เก้าอี้ทำเหมือนกำลังจะฟาดเนาะแล้วก็มีคนยืนล้อมยิ้มหัวเราะกันมาคิดว่านั้นเป็นภาพที่ติดตาหลายๆคนรวมถึงมาเองด้วยเหมือนกันในช่วงแรก เหตุการณ์ 6 ตุลามักจะถูกบันทึกอยู่ในแบบเรียนวิชาสังคมอยู่แค่ประมาณไม่เกิน2ย่อหน้า มีอยู่แค่นี้
การที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนนะคะมันมีผลตรงที่ว่า เราไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยงตัวเองในฐานะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาไม่ได้เชื่อมโยงตัวเองไปกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนในอดีต
จุดเริ่มต้นที่ทำให้มินเริ่มศึกษา มันเริ่มมาจาก keyword คำว่าทรงผม คือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบมันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหมหลังจากเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลามันเกิดขึ้นเนาะ ผ่านมาประมาณ 10 กว่าวันไม่ถึง 20 วันอะไรเงี้ย เราก็มีรัฐบาลใหม่ที่คัดเลือกมาโดยคณะรัฐประหารชุดนั้น แล้วรัฐบาลชุดนั้นเนี่ยก็สร้างผลงานที่น่าจดจำคือการทำให้นักเรียนไทยเนี่ยกลับมาไว้ทรงผมเกรียนเหมือนเดิม ก็ต้องเท้าความกลับไปว่าแบบไอ้ระเบียบทรงผมนักเรียนอ่ะมันเคยถูกยกเลิกมาแล้วทีนึงจนมาถึงเหตุการณ์ปี 19 พอปี 19 มันเกิดขึ้นปุ๊บทรงผมนักเรียนก็กลับคืนมา มันเป็นความพยายามที่ไม่ใช่แค่อยากจะยึดอำนาจจากประชาชนกลับคืนมาเนาะ แต่มันเป็นความพยายามที่จะยึดทุกอย่างจากประชาชน
พอเราไม่เรียนเราไม่รู้อะไม่รู้แล้วยังไงต่อเราก็ไม่สงสัยเราก็ไม่ได้อยากหาเราก็ไม่ได้เข้าใจเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมาตรา 112 ที่บังคับใช้อยู่ในตอนนี้ก็เป็นผลพวงที่ถูกเพิ่มโทษมาจากเหตุการณ์ 6 ตุลาด้วยเช่นเดียวกันมายค่อนข้างมั่นใจว่าเหตุการณ์ 6 ตุลาทำให้หลายๆคนตั้งคำถามถึง โครงสร้างทางการเมืองของไทยจริงๆด้วย ว่าจริงๆแล้วใครมีอำนาจสูงสุดกันแน่ไม่ว่าจะในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์เองส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างแน่นอนและมีผลเป็นอย่างมากด้วยที่ทำให้คนในสังคมรู้สึกร่วมแบบใดแบบหนึ่ง
ผลพวงจากเหตุการณ์ 6 ตุลาที่ส่งผลมาถึงในปัจจุบันเฟยคิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องของ ความรุนแรงที่รัฐกระทำต่อประชาชนค่ะมันยังมีความรู้สึกสูญเสียที่ส่งต่อตั้งแต่รุ่น 6 ตุลาถึงปัจจุบันความสูญเสียที่ว่าก็คือการสูญเสียของชีวิตคนจำนวนมากค่ะมันเป็นความสูญเสีย ในเรื่องของการต่อสู้ที่เรามีความหวาดกลัวเพราะเราเห็นว่าในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นและในปัจจุบันก็คิดว่าเขาก็ทำอย่างนั้นได้
14 ตุลามันคือ วันที่ เรามีความหวัง ส่วน 6 ตุลาเนี่ยมันคือวันที่เราสิ้นหวัง ซึ่งไอ้ประวัติศาสตร์ความหวังและความสิ้นหวังสองอย่างเนี้ยที่มันไม่ได้ถูกสอนในห้องเรียนเนี่ย สำหรับเราเนี่ยมันกำลังผลิตเด็กที่ กำลังจะเติบโตไปเป็นคนที่เพิกเฉยต่อบ้านเมืองอะ
การเรียนรู้เหตุการณ์นี้ที่ดีก็คือการ ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านหลักฐานต่างๆเรามาคิดเองวิเคราะห์เองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร มากกว่าการที่เรียนแบบที่ท่องจำ
การศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมืองมันไม่ใช่แค่การรับรู้เหตุการณ์แต่มันคือการศึกษาความเป็นไปเป็นมาของทิศทางทางการเมืองด้วยมาคิดว่าหลายคนอาจจะมีวิธีการในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเองนะคะแล้วแต่คนชอบแต่ว่าก่อนที่เราจะวิเคราะห์หรือพิเคราะห์สิ่งใดหรือหลักหรือข้อมูลใดๆเนี่ยมาคิดว่าข้อมูลนั้นต้องเชื่อได้ก่อนการหาข้อมูลไม่ได้ควรหาแค่เพียงแหล่งเดียว คือเราอย่าเชื่อข้อมูลจากเพียงแหล่งเดียว แล้วเชื่อมันอย่างสุดหัวจิตหัวใจมันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ วิชาประวัติศาสตร์หรือวิชาสังคมควรจะทำนะคือการ inform ข้อมูลนั่นแหละนี่คือสิ่งที่มันควรทำเนาะมากกว่าการสรุปทุกอย่างแล้วก็เขียนไว้ แค่ใจความสำคัญแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ด้วยนะว่าไอ้เนื้อเรื่องตรงนั้นอะ ใครแต่ง หลักฐานอยู่ไหนแบบอะไรคือเรื่องจริงแล้วไอ้พวกนี้มันมีการอ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ยังไง
ตัวเฟอร์เองด้วยความที่ไม่ได้อยู่ในรุ่นของ 6 ตุลาเนาะเราอาจจะบอกถึงเหตุการณ์นั้นโดยตรงไม่ได้แต่เราสามารถเล่าได้ว่าคนรุ่นเรารุ่นของเฟอร์เนี่ย จดจำเหตุการณ์ 6 ตุลายังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการจัดระลึกถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาที่หลายปีที่ผ่านมามีการจัดตลอดไม่ว่าจะเป็นจากมหาลัยหรือจากองค์กร นักเรียนนักศึกษาต่างๆเราเห็นอย่างคณะรัฐศาสตร์จุฬามีการตั้งชื่อ ห้องสโมสรนิสิตชื่อวิชิตชัยเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้คิดว่าการทำอย่างนี้ค่ะการจดจำในลักษณะต่างๆเราสามารถบอกต่อให้กับคนรุ่นต่อไปได้
6 ตุลาเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่มีใครควรลืมค่ะทุกคนควรต้องจดจำไว้ไม่ว่าในแง่ใดก็ตาม บทเรียนจากเหตุการณ์ 6 ตุลาในครั้งนี้จนถึงปัจจุบันมันก็สอนให้เรารู้เหมือนกันนะคะว่า ยิ่ง เหตุการณ์ไหนที่สำคัญมากๆหรือสิ่งใดที่มันสำคัญกับคนส่วนใหญ่มากๆแล้วมันยิ่งทำให้ถูกลืมอ่ะมันจะยิ่งไม่หายไปคนจะยิ่งขุดคุยถึงมันคนจะยิ่งอยากสนใจมันคนจะยิ่งพยายามเสาะหาข้อเท็จจริงของมัน การทำให้ไม่ถูกลืมสำคัญยังไงมันสำคัญในทุกมิติสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามอะมันมักจะฝากอะไรบางอย่าง ไว้เสมอ
เราต้องรู้ว่าเผด็จการกำลังจะทำอะไรเราต้องรู้ว่า เผด็จการเนี่ย จะเขียนเรื่องเล่าของตัวเองแต่เขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะมันจะมีคนที่จำอยู่มันยังมีคนที่ไม่ยอมให้ 6 ตุลาหายไปเราไม่ลืมว่ารัฐเผด็จการทำอะไรลงไป
วิชาประวัติศาสตร์แล้วก็วิชาสังคมเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนรูปแบบการสอนได้แล้ว ข้อมูลหรือว่าชุดข้อมูลที่อยู่ในวิชาเนี่ย มันควรมาจากประชาชนไม่ใช่ชนชั้นนำเนาะนั่นแหละอยากให้ทุกคนรับรู้จริงๆอ่ะไม่ว่าจะแบบรู้ไปทำไมทุกคนอาจจะไม่ต้องไปเป็นนักวิชาการประวัติศาสตร์ก็ได้นะแต่ว่าก็รู้ไปเหอะก็เหมือนกับที่รู้เรื่องราชวงศ์แหละ แต่เรื่องนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนมากกว่าเพราะว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับทุกคนไม่เหมือนไอ เอกราชประเทศไทยไม่ได้โดนยึดเอกราชบ่อยๆแต่ประเทศไทยเนี่ยมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นบ่อยๆ